สวัสดีครับผมเด็กชายเนติภูมิ นาขามมสองทับสองเลขที่สิบห้านะครับ วันนี้นะครับผมจะมาดูลักษณะ และอุณหภูมิของสถานะนั้นโดย Interactive Simulation ครับผม โอเคนะครับมาดูกันที่เครื่องมือก่อนเลยนะครับผม โอเคนะครับอ่าโซนทางขวาก่อนเลยครับ ข้างบนนะครับจะเป็นอ่าเป็นโซนที่มีให้เลือกสถานมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนีออนอาร์กอนออกซิเจน และน้ำนะครับ โอเคครับ ต่อมาข้างล่างนะครับ มันจะมีเป็นสถานะของสารนะครับ ครับก็จะมีของแข็งของเหลวแก๊สนะครับ ส่วน ทางซ้ายนะครับ มันจะมีหลอดคล้ายๆเทอร์โมมิเตอร์นะครับ ก็ ถ้ากดไปมันก็จะมีให้เลือกว่าจะเป็นองศาเซลเซียสหรือเคลวินนะครับ ผม วันนี้ผมจะเลือกเป็นองศาเซลเซียสครับ แล้วก็ ทางขวาล่างปุ่มสุดท้ายนะครับ จะเป็นปุ่มรีเซ็ตครับ เมื่อกดทุกอย่างจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นครับผม นี่ครับ โอเคนะครับ มาเริ่มมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่านะครับ เริ่มจากนีออนก่อนเลยนะครับ ผม อ่านะครับ นีออนนะครับ ตอนสถานะเป็นอ่าเดี๋ยวนะครับเปลี่ยนอุณหภูมิก่อน ครับ ตอนสถานะเป็นของแข็งนะครับ มันจะมี อุณหภูมิอยู่ที่ลบสองร้อยห้าสิบเก้าองศาเซลเซียสนะครับ ก็ สังเกตอนุภาคครับว่ามันจะแน่นติดกันใช่ไหมครับ ก็ไปบันทึกผลกันนะครับ นี่ครับ ลบสองร้อยห้าสิบเก้าองศาเซลเซียสผมวงเล็บไว้แล้วครับเลยไม่ต้องเขียนโอเคครับ ส่วนลักษณะของอนุภาคก็ มันแนบชิดติดกันครับ ก็เขียนว่าอนุภาคติดกันครับ ครับ ครับพอเขียนไปเสร็จ ต่อไปนะครับ ผมจะมาดูนีออนตอนที่สถานะเป็นของเหลวนะครับ ผม กดไปครับ นี่ครับจะได้เห็นจะเห็นว่า อนุภาคมัน มีแรงยึดเหนี่ยวกันเล็กน้อยนะครับ ผม ผมจึง จะ บอกว่าอนุภาคมันจะห่างจากกันมากกว่าของแข็งนะครับ ครับแล้วมาดูอุณหภูมิกันครับ อุณหภูมิมันอยู่ที่ลบสองร้อยสี่สิบหกองศาเซลเซียสนะครับโอเคครับ ไปบันทึกผลกันเลยครับผม ลบสองร้อยสี่สิบหกองศาเซลเซียสครับ อ่าครับ อนุภาคผมจะเขียนว่าอนุภาคมันห่างจากกัน เล็กน้อยครับ ครับ ต่อไปนะครับ แก๊สนะครับ มาดูกันเลยครับนีออนตอนสถานะเป็นแก๊สจะเป็นไง กดไปปั๊บ นี่ครับ โอ้โห ห่างจากกันแบบกระจัดกระจายไปทั่วเลยนะครับ โอ้โห มาดูนะครับว่าอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ อ่า เราเห็นว่าอยู่ที่ลบสองร้อยสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับผม และอนุภาคมันกระจัดกระจายกันนะครับ ไป ไปบันทึกผลเลยครับ ลบสองหนึ่งเจ็ดครับ อนุภาคกระจัดกระจายครับ ครับ โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นสสารอันที่สองแล้วนะครับ ก็คืออาร์กอนนะครับผม นี่ครับเลือกไปอาร์กอน อ่า เราจะมาดูสถานะเป็นของแข็งก่อนนะครับ กดไป นี่อนุภาคมันจะแบบติดกันเลยนะครับ ส่วนอุณหภูมิก็อยู่ที่ลบสองร้อยสามสิบองศาเซลเซียสนะครับ อ่า บันทึกผลเลยครับ ลบสองสามศูนย์นะครับ อนุภาคติดกันผมขออนุญาต copy มาเลยนะครับ นี่ครับ ครับ ต่อไปดูอาร์กอนที่สถานะเป็นของเหลวกันครับ โอ้โห กดไปนะห่างกันเล็กน้อยเหมือนเดิมนะครับผม โอเค มาดูอุณหภูมิกันเลยครับ ลบหนึ่งแปดเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับผม โอเค บันทึกผลได้เลยครับ ลบหนึ่งแปดเจ็ดองศาเซลเซียส แล้วก็ผมขออนุญาต copy วางเล็กน้อยครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูอาร์กอนที่อีกสถานะหนึ่งก็คือสถานะแก๊สกันเลยครับผม กดไปปั๊บนี่นะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ลบแปดสิบสี่องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอนุภาคก็กระจัดกระจายนะครับ อ่า ต่อไปบันทึกผลกัน ลบแปดสิบสี่องศาเซลเซียสครับ ลบแปดสี่นี่ แล้วก็ขออนุญาต copy วางเล็กน้อยครับ นี่ครับ ไปนะครับ มาดูนะครับ สิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือออกซิเจนนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่ามันโมเลกุลมันติดกันนะครับ เพราะว่ามันคือ O สองตัวนั่นเองนะครับผม โอเคครับ มาดูกันเลยครับ เริ่มจากสถานะของแข็งไปเลยครับ กดไปปั๊บนี่ เห็นว่าอนุภาคมันติดกันนะครับ นี่ส่วนอุณหภูมิอยู่ที่สองร้อยลบสองร้อยสี่สิบหกองศาเซลเซียสนะครับ ก็ไปบันทึกผลครับ ครับ ก็เอาวางเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ ไปดูออกซิเจนตอนที่มันเป็นของเหลวกันครับ ไป นี่นะครับ อุณหภูมิมันก็จะแบบมีแรงยึดเหนี่ยวน้อยกว่าของแข็งนะครับ ก็คือมันจะห่างกันเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ ส่วนอุณหภูมิจะอยู่ที่ลบสองร้อยสิบหกองศาเซลเซียสนะครับ ก็ไปบันทึกผลครับ ครับ ส่วนอันนี้ผมก็เหมือนเดิมครับ อ่า ครับ เออเอาขอโทษครับผม เกิด เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยครับ นี่ครับ เขียนไปครับ ว่ามันอนุภาคห่างจากกันเล็กน้อยนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเลยครับ ออกซิเจนตอนสถานะเป็นแก๊สนะครับ กดไป นี่นะครับ โอ้โห กระจัดกระจายไปทั่วเหมือนเดิมนะครับผม โอ้โห โอเคครับ อยู่ที่อุณหภูมิลบหนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียส และอนุภาคกระจัดกระจายนะครับ เขียนไปเลย ลบหนึ่งหกศูนย์ ครับ แล้วก็อนุภาคกระจัดกระจาย โอเคครับ ต่อไปนะครับ ไปที่สสารสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอมาในวันนี้นะครับ ก็คือน้ำนั่นเองนะครับ โอเค ไปดูสถานะแรกเลยนะครับ อย่าเพิ่งดูตรงนี้นะครับ ไปดูของแข็งกันเลยนะครับ กดไปปุ๊บ โอ้โห มันก็นะครับ มันก็ไป มันก็ติดกันอยู่นะครับ มัน อันนี้มันเป็นน้ำนะครับ อ่า พอเป็นของแข็งมันน่าจะเป็นน้ำแข็งนะครับ ในรูปนี้ มันจึง ก็ดูเหมือนติดกันอยู่นะครับ ผมจะ ให้มัน เป็นติดกันเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับผม อ่า ลบหนึ่งสองเจ็ดครับ อุณหภูมินี่ผม เอ้ย ลักษณะอนุภาคนี่ผมจะให้ ไปประมาณว่าติดกันเลยนะครับ นี่ครับ เรามาดูของเหลวครับ ว่าตอนน้ำเป็นของเหลวเนี่ย นี่ครับ จะอยู่ที่อุณหภูมิ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับผม แล้วก็อนุภาคก็ มีแรงยึดเหนี่ยว กันน้อยกว่าของแข็งนะครับผม ก็ เหมือนเดิมครับ ไปบันทึกผล สิบสาม องศาเซลเซียส อนุภาค ห่างจากกันเล็กน้อยครับ อ่า ต่อไปนะครับ เป็นสถานะสุดท้ายนะครับ ก็คือแก๊สนะครับ กดไป นี่ครับ กระจัดกระจายเป็นไอเลยครับผม โอ้โห ก็จะอยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ อนุภาคกระจัดกระจายครับ ไปบันทึกผลครับ ครับ อนุภาคกระจัดกระจายกันครับ ครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ จาก วิธีการดูลักษณะและอุณหภูมิของสสารนั้นๆ โดย Interactive Simulation ครับ ขอบคุณครับ
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.